สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับพวกเรา Best Boss นะครับ
ครับผม
วันนี้พวกเราก็จะมา เตรียมตัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์
การไลฟ์สดนะครับผม
ไลฟ์สดนะครับ ก็ น่าจะ2 ปีแล้วนะครับ ที่พวกเราไม่ได้
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดเลย
นะครับผม
ก็ วันนี้ก็พัฒนาขึ้นนะครับก็มาดูนะครับว่าอุปกรณ์ของพวกเราจะมีอะไรบ้างนะครับ
โอเคครับ
โอเค
ครับผม โอเคครับทีนี้พวกเราต้องเตรียมสถานที่ก่อนนะครับเพื่อที่จะ เซตอุปกรณ์นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจัดสถานที่เลย นะครับ ต้องเคลียร์ออกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะใช้ ที่ตรงนี้ในการ ไลฟ์สดนะครับผม เคลียร์ออก ปั๊บ
โอเค เริ่มจาก กลองนะครับกลองแผ่น
ออกก่อน ต้องเคลียร์ออกทุกอย่างนะครับตอนนี้ ปั๊บ
เริ่มจากกลอง น่าจะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเบสก่อนดีกว่า
ปึ๊บ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ จะ sound check กลองแพดก่อนนะครับ
โอเค
อันนี้คือ หลังจากใช้เวลาไปประมาณ น่าจะ 30 นาที
15
ประมาณ <laughs> เซตเครื่องก่อน
เราก็จะใช้โปรแกรม Cubase นะครับในการ
ฝ่ายเทคนิคนะครับ
ที่จะส่งเสียงออกไปนะครับเราก็จะใช้ปลั๊กอินใน Cubase นะครับ เพื่อจะได้เสียงที่ดีขึ้น ว้าว ต่อมาเราก็จะมา sound check กลองก่อนนะครับ หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับ
โอเค สุดยอดสุดยอด
ต่อมาก็จะเป็น ไมค์ของผมนะครับเช็คเช็ค เช็คเช็ค
โอ้ไม่เปิดไมค์
โอเคนะครับผม เช็ค one two three สวัสดีครับ <laughs> โอเคนะครับก็ของผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะให้บอส sound check ของตัวเองนะครับ
ครับผม มา กด เอ้ยที่จริงแล้วเบสเป็นฝ่ายเทคนิคนะครับ
โอเค ลองซาวกีตาร์นะครับ
โอเค กีตาร์โอเคนะครับ Take one two แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
โอเคนะครับ <laughs> นี่พวกเราก็ mix ในตำนานนะครับ หลักๆแล้วพวกเราก็จะมีอุปกรณ์ก็จะเป็น ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะเป็น pad drum นะครับผม แล้วก็
mix
mix
แล้วก็
คอมพิวเตอร์
interface คอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
โปรแกรมอะไรเงี้ยเยอะนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
โอเคครับ เราก็ จะมาซาวรวมนะครับ
โอเค
sound check รวม
ทางต้องไปมา
หากสงสัย เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสียงยังไม่มานะครับ หากสงสัย ว่าฉันจะ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ take 3นะครับ โอเค หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียว ผิดแล้วครับคันไม่ได้ไปแล้ว
เดี๋ยว
เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ทุกคน take ที่ 4นะครับ
เอาตอนไหนครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนท่อนนะครับนะฮะ เอาเป็นท่อนฮุกนะครับ
อ่า
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่ง ที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้แล้วเธอ ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย โอเคครับซาววง ก็อันจริงแล้วพวกเราก็เซตไว้นานแล้วแหละครับ
ครับผม
เมื่อกี้ก็ ถือว่าขายขำนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าซ้อม
อือฮึ
ที่จะพวกเราจะไลฟ์พรุ่งนี้นะครับ นี่ครับถ้า ได้จับเครื่องดนตรีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะคล่องขึ้น
โอเค อ่าฮะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็
ครับผม
เซตอุปกรณ์สำหรับ
อ่าฮะ การไลฟ์สด
ไลฟ์สดนะครับ
ครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับภารกิจเรียบร้อยก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับก็เจอกับพวกเราได้ที่
อ่าฮะ
เพจ Best Boss นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรา
เป็นบอสนะครับผม ครับผม
Best Boss นะครับวันนี้ก็
อ่าฮะ สำหรับการเซตอุปกรณ์การเตรียมสถานที่ในการไลฟ์สดของพวกเราในวันนี้ก็จะลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ